เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวน สวนนี้เราก็ทำเป็นป่า เดิมไม่ได้ ก็ตัดแต่งไถเฉพาะพวกต้นเล็กๆออก วันนี้ก็ เอามาทดลองปลูกดูว่ามันจะได้ผลดีไหม วันนี้จะนำเสนอนี้ก็คือว่านแจ้ดีตับ ซึ่งไปได้มาจากประเทศลาว เอาว่าหันว่าสิเว้าลาว <laughs> เอาเว้าลาวก็ได้ ไปลาวมา ไปที่นี่ก็เลยได้ว่านเนี่ยพอไงเราอยู่ประเทศลาวนี่เราก็บอกว่า อัน แก้โรคตับ พวกเป็นมะเร็งท้องมาน พวกเป็นตับไข้ตับแข็งตับโต ตับหยังก็แล้วแต่ละ มันก็เลยเพิ่นบ่มีภาษาอื่นชื่อว่านเพิ่นก็เลยเอิ้นว่า ว่านดีตับเป็นจังได เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แต่ว่าเบิ่งหม้องนี้ไปก่อนก็ได้ หม้องนี้ที่ปลูกไว้นี่นะครับนี่ ต้นก็ออกค่ำๆ ใบแดง อันนี้เป็นมหาเมฆ มหาเมฆนะครับ มหาเมฆนี่ก็สิซอยในเรื่องของ ริดสีดวง มดลูก มีฤทธิ์ร้อน ซอยให้หด ไปครับพูดมันก็มีหลายอย่างนะครับ ที่ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแถวนี่ แต่ละอย่างบ่คือกัน หลายอย่างเขาปลูกกับพันธุ์ที่ซื้อปิ่น ปลูกกับพันธุ์แนว อันนี้ก็ ขมิ้นดำ ขมิ้นดำ หัวใหญ่ๆขมิ้นดำ ข้างในใจแหล่ใจดำ แต่ทั้งนั้นก็เป็น ริดสีดวงคือกัน ริดสีดวงว่านงูว่านมหาเมฆว่าน ต่างๆนะครับ ว่านล้างจืดก็มีทั้งนั้น นี่ที่ว่าสิพามาเบิ่งนะครับ ยังบ่แม่น นี่แถวนี้ครับ แถวนี้ นี่นะ เป็นว่านดีตับ อันนี้มันหลบ ฟังไว้ไหมครับ มันหลบ ดินซ้ออันฝนตกดินซ้อมันนะครับ มันก็ขุดลงไปฟังไว้ไหม มันขึ้นแตกหัวไหม แถวนี้นะครับ
แถวนี้แม่นหมด
แม่นเบิด
ตอนเอามาหลายปานใด
โอ้ยหัวเดียว เท่านี้โป้ มันไห้มาเท่านี้โป้ แล้วก็มาลงหลุมไว้ปีแรกก็แพร่ขึ้นมาได้ 2-3 หัว ทีนี้ปีที่สองก็มาลงไหม แตกออกได้5 ต้นบัดนี้5 ต้นก็เงียงมันออกหลายๆเขาก็หักเงียงหักเงียงวิธีขยายพันธุ์ นี่วิธีขยายพันธุ์นี่มาหัวมัน มันก็หาของสิ หาแกงสิ แล้วก็ปลูกลงไปไม่อีก ไม่ได้ปลูกยากมันหวานนี่แหละปลูกง่าย เนี่ย
เอา
แต่ว่ายุ่งหลายขนาดอยู่ในป่า
แม่นหมดเนาะดงนี่เนาะ
นี่
ใช้ลักษณะหัวมันเอามา
เหมือนคือขมิ้นเลย
หัวลอยอยู่หันบ่ได้เบิ่ง นี่หัวลอย เอามากับหัวก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
นี่คือคล้ายๆกับขมิ้นขาว แต่ว่าบ่แม่นเวลา นี่ ข้างในสีเหลือง หอม
เดี๋ยวเบิ่งจับภาพ
ทีนี้ก็ไปกินพวกท้องไข่ท้องมัน ต้องไปลองเบิ่ง
กินจั่งใดวิธีการกิน
กินแทนน้ำไปเลย
ต้มบ่
ต้มกินแทนน้ำ
ใส่หลายปานใด เทละ
ใส่ทีละซ้ำนี่แหละ เราก็ต้มกินจืดแล้วเราก็ต้มไหม เอาหัวไม้ไป กินแล้วคันมันจืดมันก็จะถ่ายออก ถ่ายออกมีแห้งเบาท้องเพราะท้องถ่ายออกท้องก็ยุบลงไป ยุบลงไปก็กินต่อไป กินต่อไปให้มันได้จนว่าเศร้ามีแห้งดี กินต่ออีก ประมาณเดือนหนึ่งก็เห็นผลแล้ว เห็นผลแล้วเขาก็ นี่ละ ใส่ได้บ่คือหวานนี่บ่เป็นพิษเป็นไผ พิษแต่อย่างหนึ่งอย่าไปหย่ำกิน คันยำกินแขวมันแตก พวกนักเลงหวานเห็นบ่พวกนักเลงหวานยำหวาน ยำหวานแล้วก็ มันแพ้แขวแขวสิแตก แขวสิบ่มั่นบ่ทนเพราะว่าโบราณว่า ถ้าลางคนคลอดลูกแล้วกินว่านว่านซักมดลูกว่านหยัง แล้วเฒ่ามาแขวโลนออกเบิด ก็ควรระวังก็แค่นี้วิธีกินเนาะก็เอาไปต้มกินมันจั่งบ่ได้หยำมันยังบ่แพ้แขว ครับ ก็ประโยชน์จากป่าเขาก็ มีหลายอย่าง บ่แม่นตั้งแต่ปลูกสมุนไพรปลูกว่านปลูกนั่น เห็ดก็ออกนำป่านี่มื้อวานนี่ได้เห็ดอยู่ ได้เห็ดก็ได้แกงหนึ่ง ยามจั่งซี้ล่ะฝนตกมาเดี๋ยวมื้ออื่นเราจั่งมาเบิ่งเห็ดใหม่ มื้อนี้พอส่ำนี้ครับ